จังหวัดสมุทรปราการครับได้จัดอบรมพัฒนาบุคลากรเพื่อพัฒนาสมรรถนะองค์กรยกระดับจังหวัดสมุทรปราการเพื่อมุ่งสู่ PMQA สี่จุดศูนย์ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดการสัมมนาพัฒนาบุคลากรเพื่อยกระดับการบริหารจัดการภาครัฐของจังหวัดเพื่อมุ่งสู่ PMQA สี่จุดศูนย์ งานนี้จัดที่ห้องประชุมโรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิครับก็มีบุคลากรของหน่วยงานราชการบริหารส่วนภูมิภาคในจังหวัดสมุทรปราการจำนวน แปดสิบ คนมาร่วมงานครับก็เป็นการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจมีเกณฑ์การประเมินสถานะของหน่วยงานภาครัฐในการเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ และ PMQA สี่จุดศูนย์ ด้วยการยกระดับคุณภาพการปฏิบัติงานของภาครัฐให้สอดคล้องกับพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปกระทั่งเรื่องของการพัฒนาสมรรถนะองค์การยกระดับให้จังหวัดสมุทรปราการเป็นองค์การที่มีขีดสมรรถนะสูงสุดระบบราชการ สี่จุดศูนย์ และ PMQA สี่จุดศูนย์ การขับเคลื่อนองค์กร แบบ PMQA สี่จุดศูนย์ นี้นะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญเนี่ยจะต้องสร้างการรับรู้ปรับกระบวนการคิดรูปแบบการทำงานเพื่อเตรียมพร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงให้กับบุคลากรในหน่วยงานและดึงศักยภาพจุดแข็งของหน่วยงานเนี่ยดึงออกมาให้ได้ครับโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการก็จะต้องมีการพัฒนาองค์กรเพื่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆและนำไปสู่ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือประโยชน์ของประชาชนผู้ที่รับบริการ